มาแล้วจ้า เอาแล้วครับพี่น้องครับมาดูครับรอบนี้ใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเถิงเลยทีเดียวเจ้าแม่ผ่านบัวขาวในร่องน้ำสีแดงเทพศักดิ์สิทธิ์นั้นในร่องน้ำสีน้ำเงินใส่
สิทธิ์ครับเจ้าแม่ผ่านบัวขาวร่องน้ำแดงเทพศักดิ์สิทธิ์ร่องน้ำสีน้ำเงิน โรยตัวมาแล้ว และเริ่มจะนิ่งแล้วท่านผู้ชม จับตาดูดีๆคู่นี้มีเหตุแน่นอน ดูสิว่า ไผเป็นไผใครเป็นใครเจ้าแม่ผ่านบัวขาวเจอเทพศักดิ์สิทธิ์ครับ
เอานับได้ไหมล่ะเงินนับเงินสักเงินจะบาท เอาคือว่าสามพัน
เอาแล้วครับนิ่งแล้ว
เออ เดี๋ยวถามก่อนว่าเงินผู้ใด
นิ่งแล้วท่านผู้ชมอ๋อ
มาแล้วจ้า เอาแล้วครับพี่น้องครับมาดูครับรอบนี้ใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเถิงเลยทีเดียวเจ้าแม่ผ่านบัวขาวในร่องน้ำสีแดงเทพศักดิ์สิทธิ์นั้นในร่องน้ำสีน้ำเงินใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเถิงแล้วตอนนี้หัวต่อหัวท้ายต่อท้ายไผ่ต่อไผ่ดูสิว่าใครจะอยู่ใครจะไปครับท่านผู้ชม
อยู่ดีๆมีเหตุท่านผู้ชมมาดูคู่นี้ที่ไรหัวใจจะวายเอาละคู่กี่สูสีบิดมาว่าไอ้ผ่านบัวขาวผ่านบัวขาวเริ่มเคาะเริ่มเคาะเริ่มเอาเคาะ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 
มาแล้วจ้า
เอาละครับพี่น้องต้องยกไม่ต้องพูดกันคุณจะได้ใส่กันมาหัวแต่หัวไทยต่อไทยตัดความเป็นเทพศักดิ์สิทธิ์ของเวียนหุบในตุติว่าในสุดเดียวคุณจะตีจากตรงนี้หัวตัวเหลือจากก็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 ใส่กันแล้วครับท่านผู้ชม
เอาละครับมาดูที่ว่าผ่านบัวขาวเทพศักดิ์สิทธิ์ใครจะอยู่จะไปอาชีพเป็นตัวไหนบัวขาวทับเทพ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 และแล้วก็
เข้าเส้นชัย
ขอบคุณพี่น้องชาวเรือทั้งคู่นะครับสุดยอดครับขอเสียงตบมือให้ชาวเรือทั้งคู่นะครับท่านผู้ชม ขอบคุณมากครับสำหรับเสียงตบมือครับ
รอฟังผลการตัดสินครับท่านผู้ชมครับ
ต่อไปเป็นการประกาศผลการตัดสินเรือยาวกลางทั่วไปไม่เกิน สี่สิบ ฝีพายคู่ที่ สิบ ระหว่างเรือเจ้าแม่ผ่านบัวขาวร่องน้ำแดงกับเรือเทพศักดิ์สิทธิ์ร่องน้ำน้ำเงินคณะกรรมการเส้นชัยได้ร่วมกันตัดสินให้เรือร่องน้ำน้ำเงินคือเรือเทพศักดิ์สิทธิ์เป็นฝ่ายชนะค่ะ
มาดูเที่ยวสุดท้ายในภาคเช้าท่านผู้ชมครับก่อนจะพักเที่ยงไปรับประทานอาหารกัน